สวัสดีครับ กันกันถาวรครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องวัดค่าต่างๆของร่างกายนะครับในโปรเจกต์ Zip Idol นะครับต้องบอกเลยว่าเครื่องนี้ครับฟิตเนสชั้นนำต่างๆนะครับก็ไม่ได้มีกันทุกฟิตเนสนะครับแต่ที่ theicon Group มีครับ เครื่องนี้มีชื่อว่า Fit ทรี ดี ครับสามารถประเมินค่าต่างๆของร่างกายคุณได้ เครื่องนี้ครับจะสแกนส่วนต่างๆของร่างกายของคุณ และคุณจะได้เจอปัญหาที่เกิดขึ้น และคุณจะสามารถแก้ปัญหาได้ตรงจุดอีกด้วยเป็นการรักษาสุขภาพ และที่สำคัญครับเครื่องนี้จะใช้ประเมินค่าต่างๆของร่างกายสำหรับคนที่เข้าโปรเจกต์ Zip Idol Body Changing ด้วยครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูว่าเครื่องนี้ใช้ยังไงมาครับ เครื่องนี้จะสแกนร่างกายของเราครับออกมาเป็นภาพ สาม มิติ และใช้เวลาเพียงแค่ สี่สิบ วินาทีเท่านั้นเองครับ ในการวัดค่าต่างๆของร่างกายครับสามารถวัดได้ถึง สี่ร้อยห้าสิบ ค่า และแม้มีความผิดปกติเพียงเล็กน้อยในจุดเล็กๆครับซึ่งมีผลต่อสุขภาพก็สามารถตรวจจับได้เช่นกัน โดยที่เครื่องจะแสดงข้อมูลที่สำคัญต่างๆ แปด ส่วนของร่างกายครับ นั่นก็คือ คอ หน้าอก เอว สะโพก ลูกหนู นั่นก็คือส่วนที่นูนขึ้นเป็นลูกบนกล้ามเนื้อของเราครับ ต้นแขน ต้นขา และน่องครับ และยังสามารถบอกสัดส่วนปริมาณไขมันในร่างกาย มวลกล้ามเนื้อ กระดูก และน้ำในร่างกายได้อีกด้วย วิธีการในการใช้เครื่องนี้หรือว่าสแกนร่างกายนะครับ ก็แค่ล็อกอินเข้าไปในระบบครับ เริ่มสแกน และในการสแกนครับ ต้องใส่เสื้อผ้าที่รัดรูป แต่ต้องเปิดหน้าท้อง ถ้าเป็นผู้หญิงต้องรวบผม ยืนตรง ห้ามหัน และห้ามขยับร่างกายครับ พอสแกนเสร็จแล้วสามารถดูรายละเอียดต่างๆ ได้ที่มือถือของคุณเอง โดยที่ต้องโหลดแอปพลิเคชันเอาไว้ในมือถือครับ เห็นไหมครับ เครื่องนี้ใช้ง่ายนิดเดียวเอง และเราจะใช้เครื่องนี้ครับ Fit ทรี ดี ในการประเมินค่าต่างๆของร่างกายสำหรับคนที่เข้าโปรเจกต์ Zip Idol Body Changing ครับ และถ้าคุณเจอปัญหาไหนๆครับเกี่ยวกับร่างกายของคุณ เรายังมีเทรนเนอร์มืออาชีพครับในการแนะนำการออกกำลังกายที่ถูกวิธีจะได้แก้ปัญหาได้ตรงจุดอีกด้วย และคำถามต่อมาคือถ้าคุณไม่ได้เข้าโปรเจกต์นี้ เราจะมีสิทธิ์ใช้เครื่องนี้ได้หรือเปล่า ได้ครับ ถ้าคุณเป็นตัวแทนจำหน่ายระดับ Wisdom ขึ้นไป สามารถใช้เครื่อง Fit ทรี ดี ได้เช่นกันครับอ่ะถ้าคุณเป็นตัวแทนจำหน่ายระดับ Wisdom แล้วมาใช้กันได้เลย แต่ถ้ายังไม่เป็นรีบไปเลยนะจ๊ะ